เราจะสู้ไปด้วยกัน
The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ในวันที่อากาศดี และวันนี้นะคะบัวก็อยู่ข้างทะเลนะคะ มหาสมุทรค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสนะคะ และในวันที่อากาศดีสมองปลอดโปร่งแบบนี้นะคะ บัวก็ถือโอกาสที่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาแชร์ประสบการณ์แนวคิดดีๆของบัวนะคะ ในการทำยูทูบเบอร์นะคะสำหรับนักยูทูบเบอร์มือใหม่ว่าคิดยังไง ถึงจะให้ตัวเองไม่ท้อนะคะยูทูบเบอร์มือใหม่เราไม่ท้อเราบินไปด้วยกันค่ะวู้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 ข้อแรกเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เชื่อว่าตัวเองทำได้ เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นถูกต้องนะคะ เชื่อว่าสิ่งที่เราทำนี้สามารถทำให้เรามีความสุขได้ค่ะ เห็นฝั่งโน้นไหมคะ ฝั่งโน้นไกลมากเลย และบัวก็เชื่อว่าบัวสามารถไปตรงนั้นได้ ซึ่งบัวไม่มีเงื่อนไขในตัวเอง บัวจะมองว่าฉันจะไปฝั่งโน้นได้อย่างไร อย่างมีความสุขนะคะ และก็ถูกต้องด้วยค่ะ หลักคิดต่อมานะคะก็คือการคิดบวกนั่นเองค่ะ ก็คือการคิดบวกนี่คือสำคัญมากเลยนะคะสำหรับนักยูทูบเบอร์มือใหม่ ไม่ว่าอะไรจะผ่านเข้ามากระทบจิตใจเรานะคะ ดีไม่ดีพอใจไม่พอใจ เราต้องพยายามหาข้อดีและคิดบวกให้ได้เร็วที่สุดนะคะ บัวยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราได้รับคอมเมนต์นะคะ ดีๆ เราก็ดีใจใช่ไหมคะ แล้วก็ยึดตรงนั้นพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ และถ้าได้รับคอมเมนต์ที่ไม่ดี คอมเมนต์ลบๆใช่ไหมคะ เราก็นำมาปรับปรุงว่าจะทำอย่างไรให้มันดีขึ้นใช่ไหมคะ และก็ถ้าได้คอมเมนต์ที่ไร้สาระไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะคะ เราก็แค่ฝึกจิตใจตัวเองให้ปล่อยวางนะคะ ปลงกับสิ่งที่เขาพูดเองค่ะ มีข้อคิดที่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดคนอื่นได้นะคะ แต่เราสามารถเปลี่ยนความคิดของเราได้ค่ะ เราจะสุขหรือทุกข์ขึ้นอยู่กับตัวเราเองค่ะ หลักคิดต่อมานะคะก็คือว่าการคิดถึงใจเขาใจเรานะคะ บัวนี้จะคิดเสมอว่าการที่เรามาทำ YouTube เนี่ย เราต้องการอะไรใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันเนี่ย เขาก็ต้องการเหมือนเรานะคะ แล้วก่อนอื่นนะบัวจะเป็นผู้ให้ก่อนค่ะ เราอยากได้สิ่งไหนเราต้องให้สิ่งนั้นก่อนใช่ไหมคะหนึ่งนะคะ เราอยากมีคนติดตาม เราก็ไปติดตามเพื่อนก่อน ไปศึกษาว่าเขาทำยังไงนะคะสองเราอยากให้เพื่อนกดไลค์ เราก็ต้องหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะกดไลค์ได้ แล้วก็ไปดูวิดีโอคนอื่นว่า วิดีโอที่เราอยากกดไลค์เป็นแนวแบบไหนเป็นลักษณะแบบไหนเราก็เข้ามาปรับตัวเองให้เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วเราอยากได้คอมเมนต์ดีๆนะคะ เราก็ฝึกที่จะคอมเมนต์เพื่อนดีๆ ดูวิดีโอให้จบและคอมเมนต์เพื่อนดีๆนะคะ ก็คือง่ายๆ หลักง่ายๆก็คือว่าเราเนี่ยอยากได้อะไรใช่ไหมคะ เราก็ทำสิ่งนั้นให้เพื่อนนั่นเองค่ะ และสิ่งที่เราอยากได้ก็จะกลับมาหาเราเองโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ใจเขาใจเรานะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้กลับมาเพิ่มทวีคูณเลยค่ะ หลักคิดต่อมานะคะก็คือเรื่องเวลาค่ะ เรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวันเท่าๆกันนะคะ แต่เราจะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ต่างจากคนอื่นได้อย่างไรนะคะ บัวให้ความสำคัญมากกับการให้เวลาในหนึ่งวันของบัวนะคะ ก็คือว่าตื่นเช้ามาเนี่ยต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก่อนเลย เพราะว่าคอนเทนต์หรือความคิดดีๆนะคะ ในการคิดวิดีโอออกมาปุ๊บ เราก็พร้อมที่จะทำวิดีโอได้เลย ไม่ใช่ว่าคิดคอนเทนต์ได้นะ อุ้ยต้องเสียเวลาไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ และส่วนใหญ่ถ้าเราเตรียมตัวพร้อมในตอนเช้าเนี่ย อะไรดีๆใหม่ๆ หรือคอนเทนต์ใหม่ๆ มันจะเข้ามาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อเรามีใจที่พร้อม กายที่พร้อมแล้วใช่ไหมคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่บัวขาดไม่ได้ก็คือ การจดบันทึกช่วยจำนั่นเองค่ะ เวลาบัวอ่านหนังสือนะคะ ไปเจอคำคมคำดีๆ คำไหนที่เก็ต บัวรีบจดในสมุดบันทึกของบัวเลยค่ะ หรือแม้กระทั่งได้ไปดูวิดีโอของเพื่อนๆนะคะ ดูหลายๆวิดีโอหลายๆช่องเนี่ย อะไรที่บัวเก็ต บัวคิดว่ามันดี มันเหมาะที่จะมาปรับกับบัวได้ บัวรีบจดเลยค่ะ ซึ่งบัวไม่ประมาทเลยว่า โอ๊ย เราจำได้ไม่เป็นไร เราหาได้ แต่การจดเนี่ยช่วยให้เราเนี่ยจำได้ แล้วก็วิธีการจดเนี่ยต้องจดให้ละเอียดด้วยนะคะว่า อ๋อ เราเก็ตอันนี้เพราะว่าอย่างนี้ เราอยากต่อยอดเป็นวิดีโอแบบไหนยังไงนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราจดแล้วใช่ไหมคะ เรามาอ่านอีกทีนึง เอ๊ะ จำไม่ได้ว่าเราจดเพื่ออะไรนะคะ สิ่งนี้ก็คือช่วยให้เราเนี่ยเกิดคอนเทนต์ในการจดไว้ด้วยค่ะ และหลักคิดสำคัญสุดๆก็คือว่าความสำเร็จทุกความสำเร็จได้มาจากความพยายามตั้งใจมุ่งมั่นและสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่โชคช่วยนะคะ เชื่อเสมอว่าคนที่เขาสำเร็จก่อนเรานั้น เขาเหนื่อยมากกว่าเรา เขาเหนื่อยมาก่อนเรา ก็เจอปัญหามาก่อนเรา และเขาก็ท้อมาก่อนเราด้วยค่ะ ในทุกเส้นทางที่เรากำลังผ่านและกำลังประสบและก็เจอตอนนี้นะคะ ก็คือคนที่เขาสำเร็จก่อนเราเนี่ย เขาเจอมาก่อนแล้ว เราอยากสำเร็จเหมือนกับคนที่เขาสำเร็จ แล้วก็ต้องยอมรับแล้วก็ก้าวผ่านมันไปนะคะ ห้ามท้อเด็ดขาดค่ะ ก็ให้มองคนสำเร็จนะคะว่าเขาไม่ได้ผ่านมาได้ง่าย เขาก็ต้องผ่านมาว่าก็ต้องอดหลับอดนอนในการตอบคอมเมนต์ ก็ต้องอดหลับอดนอนในการทำคลิปวิดีโอนะคะ ความสำเร็จที่เกิดจากความตั้งใจและพยายามมันจะสวยงามเสมอค่ะ และสุดท้ายนี้บัวก็ขอเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้เพื่อนๆสู้ๆนะคะ ห้ามยอมแพ้เด็ดขาดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บัวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็เจอกับบัวที่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
털털했던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너.